สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วคือเก่าคือหลัง <laughs> โอ้คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าล่ะครับผม ตาสอบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้ดอกครับ คือยังขาดอิหยังจักอย่างจักแนวนี่ ก็เลยมาพ้อกันมื้อนี้ครับผมเป็นวันอาทิตย์แล้วครับนี่พ้อกับตาสอ ครับผม เป็น วันอาทิตย์ที่13นะครับ น่าจะมี13แล้วเนาะ3 หรือ 14เนาะผมก็บ่มั่นใจครับ ขออนุญาตดูก่อนนะครับ14ครับผม พบกันอาทิตย์ที่14นะเริ่มต้นก็เว้าผิดแล้วเด้บัดเนาะ นี่หยังวะเนาะ ว่าเนี่ยประมาณเที่ยงๆเนี่ยครับผมมีเวลาเฮ็ดคลิปตรงนั้นยงฟ้าอัศวินเลย <laughs> ก็ขออภัยครับผมเขางวดหนึ่งมันหลุดงวดหนึ่งว่าหันต้องขออภัย ลาววันพุธครับมันออก90 0918เบื้องเปียงมันออก เนี่ยมันออกไปครับ แล้วลาววันศุกร์ครับมันออก029065เนี่ย ก็มาออกตัวซ้ำออกตัวเก่าครับคันออกตัวเก่าเนี่ย ตาสอก็เลยบ่ถือตาสอถือแต่เที่ยวก้อนนี่นะครับเด้อ เที่ยวก้อนที่มันออก90 9018มันออก18ที่ตาสอบอกถือนะครับหลายคนก็เลยถือนำอยู่ บัดมันสุกบัดนี้มันมาออก029065มันออกตัวเก่านะครับ ก็เลยหลุดต้องขออภัย นะครับแต่ว่าตัว วิ่งตัวแลนนี่เฮาบอกถืออยู่ครับเขาทั้งสองทั้งหาเด้อ ผมบอกแล้วมีอาจารย์ดีๆแล้วมาจับใส่กับผมโลด ทีมตัวสอนน้ำโชคเนี่ยตัววิ่งตัวแลนเนี่ยบ่ค่อยพลาดผมบอกแล้ว นะครับมาเอามาจับใส่เลยเด้อครับเด้อ แล้ว เรียนไปให้ทราบสำหรับอาจารย์หลายๆคนครับที่มีตัว เด็ดๆตัวแลนตัวดีๆ เอามาจับใส่ของผมสื่อนะเด้อ ให้มันถือไง ให้เจ้ามือได้ใจหลายๆเนี่ย แต่มันกินตะซุ่มเฮาหลายนะครับผม ด้วยความปรารถนาดีจากตาสอนนำโชคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปว่าสั้นเพื่อนว่า นะครับผมก็เป็น แอดมินใหม่ครับเนาะ กะเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับส่วนมากกะ เฮ็ดงานไปนำนะครับ ก็อย่าลืมครับขอบคุณมากๆ สำหรับกดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานตาสอนำโชคครับผม ไอ้ที่บอกมาที่มันออก55เนี่ยเราก็บอกไป65นะครับมันลดไปแต้มหนึ่ง ที่มันออก90เนี่ย เราก็บอกไป 9 91มันออก90เนี่ยเสียละหลุดไปหลุดมาอยู่พอวันนี้ นี่ถ้ามันไม่ออก90มันก็ต้องออก91แน่ๆครับเที่ยวที่แล้วเนาะ นี่มันออก90ตัวเดิมก็เอากระสร้างมัน เฮามาเว้าเรียงไม่บาดนี่พอจังไดมันก็หลุดตัวหนึ่งบาตัวหนึ่งถือตัวหนึ่งมาแล้วล่ะ ทีนี้มาพบกับวันจันทร์ที่15เดือน7 67เด้อครับพบกับ เรามีตัวเด่นให้ครับมีตัวเด่นให้มี6มี4ครับ มี9นะครับ อันนี้คือ ตัวเด่นตัววิ่งตัวแลนเฮานะครับผมแล้วเราจับคู่ให้เลยนะ วันจันทร์เด้อครับเด้อนี่เป็น หวยลาวพัฒนาวันจันทร์ที่15นะครับผมเด้อ นี่เฮาให้เด่นมา6มา4มา9จับคู่ให้นะครับทีนี้จับคู่ให้มี6 4 6 9 4 9 9 2 1 2 2 0 0 3 9 1 8 1 8 0 0 1 7 5ครับผม เลขเบิ้ลที่มี0 0 4 4 5 5 6 6 9 9นะครับอันนี้เลขเบิ้ล พยายามสิบ่ให้พลาดนะครับ เพราะว่าท่านก็เลือกซื้อเอาคือเก่าละนะครับมักตัวใดก็ซื้อเอาอาจารย์ก็ได้ตัวใดเด่นๆก็มาจับคู่ใส่ของทีมงานตาสอนำโชคนะครับ บ่ว่าสิเป็น6บ่ว่าสิเป็น4เป็น9นะครับอันนี้คือเลข วิ่งเลขแล่นเลขให้นะครับผม เอา ทีนี้มาดูตัวที่เราเน้นให้วงกลมให้ครับ ก็จะมี6 4 6 9 4 9 1 2เลขเบิ้ลมีเก่าๆมีแค่นี้ครับ สำหรับเลขเบิ้ล วงลบให้วงกลมให้เก่าๆนะครับเด้อ ก็เรียกซื้อเรียกหาครับ ตาสอทีมงานตาสอก็ขอเป็นแนวทางให้ครับผมบ่สนับสนุนในการเล่นการพนันกันที่บอกไปซื้อลอตเตอรี่ก็จักสิไปบอกไปซื้อไสเนาะประเทศลาวพุ่นเนาะ เอาเป็นว่าเบิ่งเป็นแนวทางกันอยากซื้อก็ซื้อจักเล็กจักน้อยซื้อไปพอหอมปากหอมคอ พอม่วนๆไป เนาะ ผู้ใดมีตัวเด็ดๆก็จังว่ากันไปพุ่นละสร้างหน้าพุ่น นะครับขอบคุณที่มารับชมรับฟังครับผม อันที่มันหลุดไก่มันหลุดไปมันเข่ามันก็เข่าไปนะครับผม หลุดเดี๋ยวนึงเข่าเดี๋ยวนึงเขาก็ยังได้กำไรอยู่ดีนะครับเนาะ สำหรับทีมงานทสครับมีความปรารถนาดีนะครับ นี่แหละขอให้เป็นโชคให้ บ่มีแนวตอบแทนหนังหยกนอกจาก เอาโชคมาให้ สำหรับทีมงานตสนำโชคครับผม เฮาที่บ่ทันได้นับเด้อครับผมเพราะว่ามันมาเข้าแล้วมันหันมาหลุดบัดนี้เฮาก็เริ่มกันนับกันมาอีกคือเก่าล่ะคือที่ผมเคยอธิบายให้นะครับให้ฟัง นะครับ ลองซื้อบ้าเลขนี่ซื้อเข้าไปอยู่ปอมๆก็บ่ถือจังเที่ย นี่ครับมาเอาของตาสอไปเป็นแนวทางไปเปรียบเทียบ กับสำหรับเลขอาจารย์ท่านหรือเลขของท่านที่มีสูตรดีๆนะครับผม คนเฮามันต้องร่วมมือกันตัวเดี๋ยวนี้ก็สั่นสู่เขาบ่ได้เจ้ามือนะครับ มาจับคู่ใส่รถจับคู่ใส่แล้วหรือสิคอมเมนต์มาบอกผมก็ได้ว่า ตาสอได้ตัวนี้มาเด้อจากอาจารย์ ข่อยไหมผู้นั้นผู้นี้ว่าไปนะครับผมก็ยินดีให้ เอาเลขผมไปจับใส่เลยนะครับผมตัวเด่นเลขผมก็มี6มี4มี9ครับให้3ตัวนะครับ มันต้องเข้าแหละตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยจับใส่แล้วก็ ซื้อกันเลยนะครับเนาะ เอาซื้อก็จะซื้อหลายนะครับผมพอหอมปากหอมคอ พ่อซ้ำใดซ้ำหนึ่งนะข้อเลยค่าขนมข้าวต้มให้ลูกหลานไปโรงเรียน เนาะ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันว่าซั่น ใส่วิจารณญาณในการรับฟังคือว่านะครับผมเพีย หน้าเบิ่งว่าเฮา มักตัวใดจังซื้อนะครับผม ผมก็มีทีมงานเดียวคือทีมงานตาสอนน้ำโจกนะครับที่ให้หวยให้ อันนั้นออกมาอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าผมบ่ได้ เอาทีมงานผู้อื่นมา คันมันเอามากก็สิมันสิหลายโพดบางทีตะ นะครับผมย่านสับสน ผู้นั้นถือผู้นี้ผิดผู้นั้นถือผู้นั้นผิดจังซี่มันนำบ่ทันบางทีนะครับ เอาเป็นว่าทีมงานตาสอนำโชคอันเดียวนี่ล่ะ ถือว่าถือกัน ติดตามกันไว้นะครับอย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนกับกดติดตามให้หน่อยนะครับ ตาสอนำโชคกสิ ขอกราบขอบพระคุณสำหรับ FC ทุกท่านเลยนะครับผม มีอย่างกะ คอมเมนต์มาคุยกันครับผม เข้าบตัวกัน แล้วเราก็ไม่ทิ้งกันด้วยนะครับ นี่งวดประจำวันที่15นะครับวันจันทร์ที่จะถึงพรุ่งนี้เนี่ย พอผมไลฟ์วันอาทิตย์นะครับ ไลฟ์วันอาทิตย์ แล้วก็พอกัน หวยลาวพัฒนา มื้ออื่นวันจันทร์นะครับประมาณ 2 ทุ่มฝ่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ครับผม ถ่ายรูปให้บัดนี้ท่านก็ไปแคปหน้าจอเอา ไปขยายเบิ้งนะครับไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ได้ที่ท่านว่าสุดยอดแล้วนะครับว่าเอ้า ถ้าสอให้ตัวนี้มาตัวนี้ ให้6มาดิให้4มาให้9มาเฮาเห็นยังไง เจ้าได้ตัวใดก่อว่าไปเอามาจับใส่กันก็น่าว่านะครับอันนี้คือหลักการของเฮาสิเล่นเฮาสิซื้อหวยนะครับผม บ่มาสิเล่นไปเรื่อยๆคืออยากซื้อตัวใดก็ซื้อไปมาล่ามจามจาไปครับมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช้เหตุเฉยๆนะครับผม มันต้องมีหลักการนะครับ มันต้องมีแนวทางแนวทางคือตาสอนำโจเนี่ยครับบอก แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อ น่าจะเห็นเด้อครับเด้อข้างบนนี้เป็นที่การออกครับผม2 งวดที่ผ่านมานะครับผม เราให้ 90 90 18 เข้านะครับผมเฮาให้18แต่พอมาถึงวันศุกร์นะครับมันออก 02 90 65 วันนี้เฮาให้ เอาเลยหลุดครับผม เข้าตั้งแต่เลขแลนคือเลข2กับเลข5เลขวิ่งเลขแลนมาครับผมนะครับ แต่ว่าให้สุยครับผมให้91มันให้ออก90ครับ แล้ววันนี้เฮาให้55มันออก65 <laughs> ยังก็ตามนะครับมันก็บ่ถือคือเก่าบ่เอาแม่นบ่ ทีนี้มาพบ กับวันจันทร์ครับผมวันนี้เป็นวันจันทร์เด้อ วันจันทร์ที่15เดือน7 67ครับผม เนี่ยเอาให้เลข ตัววิ่งก็มี6มี4มี9ครับผม สำหรับตัวจับคู่ให้ก็มี64 69 49 92 12 20 03 91 78 81 80 01 75เลขเบิ้ลก็จะมี 00 44 55 66 ติดตามไปด้วยกับเก่า แล้วเลขที่วงกลมให้ตัวเจาะนะครับตัวเด่นก็คือนั่นแหละครับคือที่เห็นเลขเบิ้ลที่มีเก้า เลขตัววงกลมจับคู่ให้ก็จะมี64 69 49 12ครับเนี่ยชัดเจนบ่ครับผม เนี่ยครับผมขอให้ คุณโชคดีครับผมจากตา ส.นำโชคด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเราคือหลังนะครับผมคิดฮอดคิดถึงกัน บ่มาเฮ็ดบ่ได้ดอกครับผม ผมต้องมาเฮ็ดนะครับ คันบัตรเลขออกปั๊บมาเฮ็ดโลดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง <laughs> นะครับ เสร็จแล้วครับผม หวย มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แต่ว่า เป็นแนวทางให้มันดี ดีหมายถึงว่า ก่อนที่เราจะซื้อเราต้องมีแนวทางนะครับ มีแนวทางจากผู้นั้นจากผู้นี้หรือจากตา ส.นำโชคนี่แหละ เป็นแนวทางให้เด้อขอให้โชคดีนะครับผม ถือหวยกันมื้ออื่นนะครับผมวันศุกร์ นะครับ ผมกับบ่มีหยังสิเว้าหลายครับผม อันเว้ามันก็เว้าได้อยู่ดอกแต่ว่าบ่อยากเว้าไปสิเรื่องเล่ามันไร้สาระบางสิ่งบางอย่าง เอาเน้นๆกันแค่นี้แหละครับผมว่าหวยวันศุกร์ ที่จะถึงนี่นะครับผมขอให้ ถูกหวยกันด้วยครับถูกหวยลาวพัฒนากันทุกคนสำหรับแฟนคลับของ FC ของทีมงานตา ส.นำโชคนะครับผมเดี๋ยวพบพ้อกันไหมครับ หลังจากหวยลาวพัฒนาของวันจันทร์ออกแล้วเด้อ เดี๋ยวพบกับตา ส.นำโชคเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตาม แล้วก็ที่มารับชมรับฟังด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปใหม่คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ